เคยไหมครับที่เห็นใบไม้ที่บ้านเราเอออยู่ดีๆ ก็เริ่มเหลือง ตอนแรกก็คิดว่ารดน้ำน้อยไปแน่ๆ แต่พอรดเพิ่มมันก็ยังไม่หายสุดท้ายก็ร่วงอยู่ดี จริงๆ แล้วเนี่ยต้นไม้มันอาจจะกำลังส่งสัญญาณบอกเราว่า หิวหรือป่วยอยู่ก็ได้นะครับ เพราะขาดสารอาหารบางอย่าง หรือบางทีเราอาจจะรักมันมากไปหน่อยก็ได้นะ อย่างในรูปที่เราเห็นกันอยู่นี้คือต้นฟิวเชีย ที่ใบเหลืองซีดๆ
ค่ะ
อันนี้ไม่ใช่ขาดสารอาหารนะครับ แต่เป็นอาการเป็นพิษเพราะได้รับธาตุโบรอนมากเกินไป
อ๋อ มากไปก็ไม่ดี
ใช่ครับ เห็นไหมครับว่าเรื่องสารอาหารพืชเนี่ยมันมีรายละเอียดซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะเลย วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกโลกของสารอาหารพืชกันแบบถึงแก่นเลย โดยใช้ข้อมูลจากคู่มืออบรมฉบับเข้มข้นของกรมวิชาการเกษตร
ค่ะ
เราจะมาดูกันว่าจริง ๆ แล้วพืชกินอะไร แล้วเราจะให้อาหารพืชยังไงให้ถูกวิธี แล้วก็จะพาไปรู้จักกับนวัตกรรมที่น่าตื่นเต้นอย่างซูเปอร์ฟู้ดสำหรับพืชด้วยครับ
ใช่เลยค่ะ แล้วการเข้าใจเรื่องนี้นะคะ ไม่ใช่แค่สำหรับเกษตรกรมืออาชีพเท่านั้นนะ แต่สำหรับทุกคนเลยที่มีต้นไม้อยู่ในความดูแล ไม่ว่าจะต้นเล็กๆ ในกระถางหรือว่าสวนหลังบ้าน การเข้าใจว่าพืชต้องการอะไรเนี่ย จะเปลี่ยนมุมมองการดูแลต้นไม้ของเราไปเลยค่ะ จากแค่เอ่อการเป็นคนรดน้ำพรวนดิน ไปสู่การเป็นนักโภชนาการส่วนตัวให้กับต้นไม้ของเราเอง
โห เป็นนักโภชนาการให้ต้นไม้ ผมชอบคำนี้จังเลยครับ เอาล่ะ งั้นเรามาเริ่มกันที่เมนูอาหารของพืชกันก่อนเลยดีกว่า จริง ๆ แล้ว พืชต้องการธาตุอาหารที่จำเป็นทั้งหมด สิบเจ็ด ชนิดนะครับ ไม่ใช่แค่ เอ็น พี เค ที่เราเห็นบ่อยๆ บนถุงปุ๋ย
ใช่ค่ะ ไม่ใช่แค่ สาม ตัวนั้น
ซึ่งในคู่มือเขาแบ่งกลุ่มให้เข้าใจง่าย ๆ แบบนี้ครับ กลุ่มแรกสุดเลยคือกลุ่มที่ได้มาฟรี ๆ จากอากาศกับน้ำ ก็คือคาร์บอน ไฮโดรเจน แล้วก็ออกซิเจน อันนี้เป็นโครงสร้างหลักของพืชเลยครับ
ถูกต้องค่ะ นั่นคือโครงสร้างพื้นฐานที่พืชสร้างขึ้นมาเอง ส่วนกลุ่มที่เราต้องดูแลต้องเติมให้เขาจากดินนี่แหละค่ะ คือหน้าที่ของเรา ซึ่งก็แบ่งได้อีก สาม ระดับตามปริมาณที่พืชต้องการ กลุ่มแรกเลยคือธาตุอาหารหลักหรือ macronutrients
เหมือนอาหารจานหลักของเราเลยใช่ไหมครับ
เปรียบเทียบแบบนั้นได้เลยค่ะ เหมือนข้าว เหมือนโปรตีนของเราเลย ก็จะมีไนโตรเจน หรือ N ที่ช่วยให้ใบเขียวโตไว ฟอสฟอรัส P ที่สำคัญกับรากและการออกดอก แล้วก็โพแทสเซียม หรือ K ที่ช่วยเรื่องความแข็งแรงต้านทานโรคค่ะ
พอมีจานหลักแล้วก็ต้องมีเอ่อกับข้าวด้วย ซึ่งก็คือกลุ่มธาตุอาหารรอง
ค่ะ secondary nutrients
ที่พืชต้องการรองลงมา แต่ก็ยังถือว่าเยอะอยู่ดี ก็จะมีแคลเซียม แมกนีเซียม แล้วก็กำมะถัน และกลุ่มสุดท้ายที่เหมือนจะเป็นตัวประกอบ แต่ขาดไปนี่เรื่องใหญ่เลย
คือกลุ่มจุลธาตุหรือ micronutrients ค่ะ กลุ่มนี้เปรียบเหมือนวิตามินในอาหารคนเลย เพื่อต้องการปริมาณน้อยมากๆ มากๆ
น้อยมากจริง
ใช่ค่ะ แต่ถ้าขาดไปนี่กระบวนการในเซลล์พืชจะรวนทันทีเลย พวกนี้ก็เช่นเหล็กแมงกานีส สังกะสี โบรอน แต่ว่าหัวใจของเรื่องนี้จริง ๆ แล้วมันอยู่ที่คำว่าสมดุลค่ะ
ๆ สมดุล
ใช่ค่ะ ธาตุอาหารพวกนี้ทำงานประสานกันเป็นทีม การให้ตัวใดตัวหนึ่งมากเกินไป อาจจะไปขัดขวางการทำงานของตัวอื่นได้เลย หรือที่เรียกว่า antagonism
อ๋อ หมายความว่าการที่เราเอ่อหวังดีอัดปุ๋ยบางตัวเข้าไปเยอะๆเนี่ย อาจจะให้ผลเสียมากกว่าผลดีเหรอครับ
ใช่เลยค่ะ เป็นประเด็นที่คนมักมองข้าม อย่างในข้อมูลระบุไว้ชัดเลยว่า การใส่โพแทสเซียมหรือ K มากเกินไป จะไปยับยั้งการดูดซึมแคลเซียมกับแมกนีเซียม
อ๋อ เหรอครับ
ค่ะทำให้ถึงแม้ในดินจะมีแคลเซียมกับแมกนีเซียมอยู่พืชก็เอาไปใช้ไม่ได้ จนแสดงอาการขาดธาตุสองตัวนี้ออกมาได้เลย แล้วตัวแปรที่เหมือนเป็นผู้คุมเกมของความสมดุลทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือเรื่องความเป็นกรดด่างของดินหรือค่า pH นี่แหละค่ะ
พอพูดถึงเรื่องค่า pH แล้วผมนึกถึงตอนพยายามปลูกต้นบลูเบอรี่เลย ปลูกยังไงก็ไม่โตใบเหลืองตลอด
อ๋อค่ะ บลูเบอรี่นี่ตัวดีเลย
จนมีคนทักว่าดินที่บ้านอาจจะเป็นด่างไปสำหรับบลูเบอรี่ที่ชอบดินเปรี้ยว ผมเลยลองไปหาวัสดุปลูกที่เป็นกรดมาปรับสภาพดินดู ไม่น่าเชื่อเลยครับว่ามันได้ผลจริง ๆ นี่คือเจอกับตัวเองเลยว่า pH สำคัญขนาดไหน
เป็นตัวอย่างที่เห็นภาพชัดมากค่ะ เพราะค่า pH เนี่ยเปรียบเสมือนผู้รักษาประตูของห้องครัวพืชเลย
ผู้รักษาประตู
ใช่ค่ะ ถ้าค่า pH ไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะเปรี้ยวไปหรือเค็มไป ประตูก็จะถูกล็อก ต่อให้เราใส่ปุ๋ยอย่างดีมีอาหารเต็มดินไปหมด พืชก็เข้าไปกินไม่ได้
อ๋อ
ช่วงค่า pH ที่เหมาะกับพืชส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ หกจุดศูนย์ ถึง เจ็ดจุดศูนย์ ซึ่งเป็นกลางถึงกรดอ่อนๆ ถ้าดินเป็นกรดจัดๆเลยต่ำกว่า ห้าจุดห้า ธาตุอาหารหลักอย่าง เอ็น พี เค จะถูกตรึงไว้พืชใช้ไม่ได้ แต่ในทางกลับกันธาตุอย่างอลูมิเนียมกับแมงกานีสจะละลายออกมามากเกินไปจนเป็นพิษต่อรากพืชได้เลยค่ะ
เข้าใจแล้วครับ เหมือนเรามีวัตถุดิบชั้นเลิศ แต่เปิดประตูครัวเข้าไปทำไม่ได้ เอาละครับ พอเรารู้เมนูอาหารของพืชแล้วคำถามต่อมาคือ แล้วเราจะเสิร์ฟอาหารจานนี้ให้พืชยังไงดีที่สุด ซึ่งในคู่มือของกรมวิชาการเกษตร มีหลักการที่ทรงพลังและก็จำง่ายมาก เรียกว่าหลัก สี่ อาร์ หรือ สี่ ถูกครับ
หลัก สี่ อาร์ นี้ถือเป็นมาตรฐานทองคำของการเกษตรสมัยใหม่เลยนะคะ ไม่ใช่แค่เพื่อให้ได้ผลผลิตสูงสุด แต่ยังเป็นการทำเกษตรอย่างยั่งยืนด้วย ก็จะประกอบไปด้วย หนึ่ง right source คือชนิดปุ๋ยถูกต้อง สอง right rate อัตราถูกต้อง สาม right time เวลาถูกต้อง และ สี่ right place ตำแหน่งถูกต้อง
ครบทั้ง สี่ ข้อนี้
ค่ะ ถ้าทำได้ครบ ก็จะช่วยให้พืชได้กินอาหารเต็มที่ ลดการสูญเสียปุ๋ย ลดต้นทุน แล้วก็รักษาสิ่งแวดล้อมไปพร้อมกัน
งั้นเรามาเจาะลึกกันทีละข้อเลยครับ เริ่มจากข้อแรก right source หรือการเลือกชนิดของอาหารให้ถูกต้อง ซึ่งมันมีตัวเลือกเยอะกว่าที่เราคิดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ถ้าแบ่งตามแหล่งที่มาหลักๆ ก็จะมีปุ๋ยเคมี อันนี้เปรียบเหมือนอาหารจานด่วนเลย ให้ธาตุอาหารในรูปแบบที่พืชใช้ได้ทันที เข้มข้นสูง เห็นผลเร็ว แต่ข้อเสียคือไม่ได้ช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินในระยะยาว
ครับ
ต่อมาคือปุ๋ยอินทรีย์ อย่างปุ๋ยหมัก ปุ๋ยคอก อันนี้เหมือนอาหารสุขภาพแบบ whole food ค่ะ จะค่อยๆ ปล่อยธาตุอาหารออกมา ช่วยให้ดินร่วนซุย อุ้มน้ำได้ดีขึ้น และที่สำคัญคือเป็นอาหารให้จุลินทรีย์ในดินด้วย
เดี๋ยวๆนะครับ ตรงนี้ผมว่าน่าจะต้องขยี้กันหน่อย ในข้อมูลมีประเด็นที่เอ่อน่าประหลาดใจมาก เขาบอกว่าการใส่วัสดุอินทรีย์บางอย่าง เช่นขี้เลื่อย หรือแม้แต่มูลวัวที่ยังไม่ย่อยสลายดี อาจทำให้พืชขาดไนโตรเจนชั่วคราวได้ หมายความว่าการที่เราตั้งใจดี เอาปุ๋ยอินทรีย์ไปใส่ให้ กลับกลายเป็นการไปแย่งอาหารจากพืชเหรอครับ มันสวนทางกับความเข้าใจเราเลยนะ
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และใช่ค่ะ มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ ปรากฏการณ์นี้เรียกว่า immobilization หรือการตรึงไนโตรเจนไว้ชั่วคราว
Immobilization
ค่ะ อธิบายง่ายๆ คือ วัสดุอินทรีย์ที่ยังสดใหม่อย่างขี้เลื่อย หรือฟางข้าว จะมีสัดส่วนคาร์บอนสูงมากเมื่อเทียบกับไนโตรเจน พอเราใส่ลงไปในดิน พวกจุลินทรีย์ก็จะกรูกันเข้ามาย่อยสลายคาร์บอน แต่การจะย่อยคาร์บอนได้ จุลินทรีย์ก็ต้องการไนโตรเจนเป็นพลังงานด้วย มันเลยไปดึงไนโตรเจนที่มีอยู่ในดินมาใช้ก่อน
อ๋อ ไปดึงจากในดินมาใช้ก่อน
ใช่ค่ะ ทำให้ช่วงเวลานั้น พืชไม่มีไนโตรเจนให้ใช้ ก็เลยเกิดอาการใบเหลืองได้ เหมือนจุลินทรีย์แย่งอาหารพืชไปกินก่อนนั่นเอง
โห
แต่ต้องไม่กังวลไปนะคะ เพราะพอจุลินทรีย์ย่อยสลายเสร็จและตายไป ไนโตรเจนที่มันสะสมไว้ ก็จะถูกปล่อยกลับคืนสู่ดินอีกครั้งค่ะ
โอ้โห เรื่องนี้เปลี่ยนความเข้าใจเรื่องการใส่ปุ๋ยหมักของผมเลยครับ แสดงว่าต้องเลือกชนิดให้ถูกจริง ๆ และมันก็พาเราไปสู่อาหารพืชประเภทที่ สาม ที่ล้ำขึ้นไปอีก นั่นคือปุ๋ยชีวภาพ ที่ไม่ใช่แค่การให้สารอาหาร แต่คือการส่งกองทัพจุลินทรีย์ลงไปทำงานในดินให้เรา
ขนาดจิ๋วในดินเลย ซึ่งมีหลายกลุ่มมากค่ะ กลุ่มแรกคือกลุ่มตรึงไนโตรเจน ที่สามารถดึงก๊าซไนโตรเจนจากอากาศมาเปลี่ยนเป็นรูปแบบที่พืชใช้ได้
จากอากาศเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ ในอากาศมีไนโตรเจนทั้ง เจ็ดสิบแปดเปอร์เซ็นต์ตัวดังๆ ก็คือเชื้อไรโซเบียมที่อยู่ในปมรากพืชตระกูลถั่ว แต่ที่น่าทึ่งและเป็นภูมิปัญญาเก่าแก่ในเอเชียเลยก็คือแหนแดงค่ะ
แหนแดง
ค่ะ ในโพรงใบของแหนแดงจะมีสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินชื่ออานาบีนาอโซลีอาศัยอยู่ แล้วมันก็ทำหน้าที่ตรึงไนโตรเจนให้ เกษตรกรในนาข้าวจะเลี้ยงแหนแดงไว้ พอไถกลบก็จะกลายเป็นปุ๋ยไนโตรเจนชั้นดีให้ต้นข้าวเลย
นอกจากกลุ่มที่ผลิตปุ๋ยเองได้แล้ว ยังมีกลุ่มที่ทำหน้าที่เป็น เอ่อ นักปลดล็อกด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ นั่นคือกลุ่มละลายฟอสเฟต เพราะฟอสฟอรัสในดินส่วนใหญ่มักจะอยู่ในรูปที่พืชนำไปใช้ไม่ได้ เหมือนเงินในตู้เซฟที่ไม่มีรหัส
ครับผม
จุลินทรีย์กลุ่มนี้จะปล่อยกรดอินทรีย์ออกมาทำหน้าที่เหมือนกุญแจ ไปไขตู้เซฟปลดล็อกฟอสฟอรัสให้อยู่ในรูปที่พืชดูดไปใช้ได้ และยังมีอีกกลุ่มที่ทำงานได้มหัศจรรย์มากคือ เชื้อราไมคอไรซาหรือ เอ เอ็ม เอฟ
เรื่องเชื้อราไมคอไรซาเนี่ย มันเหมือนกับว่าพืชมีอินเทอร์เน็ตใต้ดินเป็นของตัวเองเลยนะครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่ยอดเยี่ยมเลยค่ะ
เป็นเครือข่ายที่มองไม่เห็น แต่ช่วยหาอาหารมาให้ มันเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องรากพืชไปเลย
จริงค่ะ เพราะเชื้อรากลุ่มนี้จะสร้างเครือข่ายเส้นใยขนาดเล็กมากๆ สานต่อจากรากพืชออกไปในดินได้ไกลกว่ารากปกติหลายเท่า ทำหน้าที่เหมือนส่วนต่อขยายของระบบราก ช่วยดูดซับสารอาหารโดยเฉพาะฟอสฟอรัส แล้วก็ดูดน้ำจากพื้นที่ที่รากพืชเข้าไปไม่ถึง แล้วส่งกลับมาให้พืช แลกกับน้ำตาลที่พืชสร้างขึ้น เป็นความสัมพันธ์แบบได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่ายเลยค่ะ
สุดยอดเลยครับ เอาละครับ นั่นคือ right source ทีนี้มาต่อกันคือ R ตัวที่ สอง right rate หรืออัตราที่ถูกต้อง ผมเดาว่านี่คือประเด็นที่ว่ามากไปไม่ดีใช่ไหมครับ
ถูกเผงเลยค่ะ ย้อนกลับไปที่ตัวอย่างต้นฟิวเชียตอนต้น นั่นคือผลของการใส่ปุ๋ยในอัตราที่ไม่ถูกต้องเลย การใส่ปุ๋ยมากเกินความจำเป็นไม่ใช่แค่ทำให้พืชเป็นพิษ แต่ยังสิ้นเปลืองเงินแล้วส่วนเกินก็จะถูกชะล้างลงสู่แหล่งน้ำก่อให้เกิดมลภาวะอีกด้วย
อืม
ในทางกลับการใส่น้อยไปพืชก็ไม่ได้รับสารอาหาร เพียงพอที่จะโตได้เต็มศักยภาพ
แล้วเราจะรู้ได้ยังไงครับว่าอัตราที่ถูกต้องคือเท่าไหร่
วิธีที่ดีที่สุดคือการส่งดินไปตรวจวิเคราะห์ในห้องแลบค่ะ เราจะรู้เลยว่าในดินของเรามีอะไรอยู่เท่าไหร่ ต้องเติมอะไรเข้าไปอีกเท่าไหร่
ครับ
แต่ถ้าทำแบบนั้นไม่ได้อย่างน้อยที่สุดคือการสังเกตอาการของพืชอย่างใกล้ชิด และปฏิบัติตามคำแนะนำบนฉลากผลิตภัณฑ์ปุ๋ยอย่างเคร่งครัด ไม่ใช่การใช้ความรู้สึกหรือกะกะเอา
ชัดเจนครับ ต่อไป R ตัวที่ สาม right time หรือเวลาที่ถูกต้อง อันนี้คือการให้ปุ๋ยก็ต้องดูฤกษ์ดูยามด้วยเหรอครับ
ค่ะ ไม่ถึงกับต้องดูฤกษ์ยามค่ะ แต่ต้องดูช่วงเวลาการเจริญเติบโตของพืชเป็นหลัก พืชแต่ละช่วงวัยต้องการธาตุอาหารไม่เท่ากันค่ะ เหมือนคนเราตอนเป็นทารกก็ต้องการอย่างหนึ่งพอเป็นวัยรุ่นก็ต้องการอีกแบบ
อ่าฮะ
พืชก็เหมือนกันค่ะ ช่วงเริ่มปลูกใหม่ๆ หรือช่วงแตกใบอ่อน จะต้องการไนโตรเจนสูงเพื่อเร่งการเติบโต แต่พอเริ่มเข้าสู่ช่วงสะสมอาหาร เพื่อเตรียมออกดอกออกผล ก็จะต้องการฟอสฟอรัสกับโพแทสเซียมสูงขึ้น การให้ปุ๋ยผิดเวลา เช่น ไปอัดปุ๋ยไนโตรเจนสูงๆ ตอนที่พืชกำลังจะออกดอก ก็อาจจะทำให้พืชบ้าใบ คือมีแต่ใบเต็มต้น แต่ไม่ยอมออกดอกสักที
เข้าใจเลย เหมือนการส่งสารผิดๆให้พืชนั่นเอง มาถึง R ตัวสุดท้ายครับ right place หรือใส่ปุ๋ยให้ถูกตำแหน่ง เรื่องนี้ดูเหมือนเรื่องเล็กน้อยนะครับ แต่จริงๆ แล้วสำคัญมากใช่ไหม
สำคัญอย่างไม่น่าเชื่อเลยค่ะ เพราะรากพืชไม่ได้ดูดอาหารจากทุกส่วนเท่ากัน บริเวณที่ทำงานแข่งขันที่สุดคือปลายรากฝอย
ปลายรากฝอย
ใช่ค่ะ การนำปุ๋ยไปกองไว้ที่โคนต้นเลยนอกจากจะไม่ได้ผลดีแล้ว ยังอาจทำให้ลำต้นไหม้เพราะความเข้มข้นสูงเกินไปได้ด้วย วิธีการใส่ปุ๋ยที่ถูกต้องจึงขึ้นอยู่กับชนิดของปุ๋ย และประเภทของพืช อย่างปุ๋ยเม็ดที่ละลายช้าก็ควรโรยรอบๆทรงพุ่ม และพรวนดินกลบเบาๆ เพื่อให้ปุ๋ยค่อยๆ ละลายลงไปในบริเวณที่รากฝอยแผ่ไปถึง
ครับ
หรือบางครั้งถ้าต้องการให้พืชได้รับธาตุอาหารเร็วๆ อาจจะใช้วิธีการฉีดพ่นทางใบก็ได้เช่นกันค่ะ
ครบถ้วนทั้ง สี่ อาร์ เลยนะครับ แค่ทำตามหลัก สี่ ถูกนี้ ก็ดูเหมือนจะยกระดับการปลูกต้นไม้ของเราไปอีกขั้นแล้ว แต่ข้อมูลจากกรมวิชาการเกษตรยังพาเราไปไกลกว่านั้นอีกครับ ไปสู่อีกระดับที่เรียกว่า สารเร่งชีวภาพพืช ซึ่งในที่นี้จะเจาะจงไปที่ผลงานวิจัยของกรมวิชาการเกษตรเองเลย คือสารสกัดจากสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงิน สกุลฮาพาโลซิฟอนครับ
ตรงนี้คือการมองไปข้างหน้าแล้วค่ะ ถ้าปุ๋ยคืออาหาร สารเร่งชีวภาพก็เปรียบเหมือนอาหารเสริมหรือวิตามิน
อ๋อครับ
แนวคิดนี้ไม่ใช่แค่การป้อนธาตุอาหารให้พืชแบบตรงๆ แต่เป็นการกระตุ้นระบบตามธรรมชาติของพืชให้ทำงานได้ดีขึ้น ทำให้พืชแข็งแรงและสามารถใช้ธาตุอาหารที่มีอยู่แล้วในดิน อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะ
แล้วในสารสกัดสาหร่ายนี่มันมีอะไรวิเศษอยู่ข้างในครับ จากข้อมูลคือมีครบเครื่องเลยไม่ใช่แค่ธาตุอาหาร แต่มีสารที่ออกฤทธิ์คล้ายฮอร์โมนพืชด้วย
ค่ะ อย่างเช่นออกซิน จิบเบอเรลลิน ไซโตไคนิน แล้วก็ยังมีกรดอะมิโนที่เป็นประโยชน์อีกเพียบเลย อย่างโพรลีน ที่ช่วยให้พืชทนทานต่อความเครียด หรือไกลซีนที่เป็นสารตั้งต้นในการสร้างคลอโรฟิลล์
ถูกต้องครับ แล้วฮอร์โมนพืชที่พบในสารสกัดก็มีบทบาทสำคัญมาก ออกซินช่วยกระตุ้นการแตกราก จิบเบรลินช่วยเรื่องการยืดของลำต้น และไซโตไคนินกระตุ้นการแบ่งเซลล์ ที่น่าสนใจคือในงานวิจัยพบว่าสารสกัดที่เจือจางแล้ว มีความเข้มข้นของฮอร์โมนเหล่านี้อยู่ในระดับที่เหมาะสมพอดี
พอดีเลย
ใช่ค่ะ คือไม่มากไปจนเกิดผลเสียและไม่น้อยไปจนไม่เห็นผล นี่คือความมหัศจรรย์ของชีวภาพ ที่ทุกอย่างมันถูกปรับสมดุลมาอย่างพอเหมาะพอดีจากธรรมชาติ ฟังดูดีมากเลยครับ แต่ เอ่อในทางปฏิบัติสำหรับคนทั่วไปหรือเกษตรกร ผลิตภัณฑ์พวกนี้มันหาซื้อยากไหมครับ หรือว่าแพงกว่าปุ๋ยเคมีทั่วไปเยอะหรือเปล่าครับ
เป็นคำถามเชิงปฏิบัติที่ดีมากค่ะ ปัจจุบันผลิตภัณฑ์กลุ่มนี้เริ่มมีจำหน่ายแพร่หลายมากขึ้นแล้ว อาจจะราคาสูงกว่าปุ๋ยเคมีทั่วไปอยู่บ้าง แต่เราต้องมองเป็นการลงทุนในระยะยาวนะคะ การใช้สารกระตุ้นชีวภาพ ควบคู่ไปกับการปรับปรุงดินด้วยปุ๋ยอินทรีย์ จะช่วยสร้างระบบนิเวศในดินที่แข็งแรงทำให้เราอาจจะลดการใช้ปุ๋ยเคมีในระยะยาวลงได้
ครับ
ข้อควรระวังก็คือ ผลิตภัณฑ์เหล่านี้ไม่ใช่ยาวิเศษ มันทำงานได้ดีที่สุดเมื่อปัจจัยพื้นฐานอื่น ๆ ของพืชดีอยู่แล้ว คือดินดี น้ำถึง แดดพอ และต้องใช้ตามอัตราส่วนที่แนะนำอย่างเคร่งครัดค่ะ
เป็นการลงทุนเพื่อสุขภาพของดินและพืชในระยะยาวนี่เอง และที่น่าทึ่งคือทั้งหมดนี้ไม่ได้หยุดอยู่แค่งานวิจัยในแลบนะครับ แต่ถูกพัฒนาต่อยอดจนกลายเป็นผลิตภัณฑ์ที่จับต้องได้ นั่นคือผลิตภัณฑ์ชีวภาพแหนแดง ร่วมกับสาหร่ายสีเขียวแกมน้ำเงินอัดเม็ด กระบวนการผลิตก็ไม่ซับซ้อนเลย คือนำแหนแดงที่โตเร็วมากๆ มาตากให้แห้ง บดเป็นผง แล้วผสมกับดินเหนียว และสารสกัดจากสาหร่ายที่เราคุยกันเมื่อกี้เนี้ยแล้วก็เอาไปอัดเป็นเม็ด
ซึ่งข้อดีของการอัดเม็ดคือทำให้ใช้ง่ายขึ้นมาก สะดวกต่อการขนส่ง การเก็บรักษา และการนำไปใช้ในแปลงปลูกจริง
ควบคุมปริมาณได้แม่นยำขึ้น
ใช่ค่ะ ตรงตามหลัก right rate และ right place ที่เราคุยกันไปเลย
และผลลัพธ์ก็น่าประทับใจมากครับ จากการทดลองใช้ผลิตภัณฑ์นี้ในการปลูกผักกวางตุ้ง พบว่าช่วยเพิ่มผลผลิตได้ถึงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว
หู สามสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนมากว่า งานวิจัยทางวิทยาศาสตร์ สามารถนำมาต่อยอดเป็นนวัตกรรมที่เกษตรกร หรือแม้แต่คนปลูกผักสวนครัวอย่างเราๆ สามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ๆ
นี่คือหัวใจสำคัญของการเกษตรที่ยั่งยืนเลยค่ะ คือการทำงานร่วมกับธรรมชาติ แทนที่จะไปต่อสู้ หรือพยายามควบคุมมันทั้งหมด การใช้ชีวมวลอย่างแหนแดงและสาหร่าย ซึ่งเป็นทรัพยากรที่ผลิตใหม่ได้เรื่อยๆ มาสร้างเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเพิ่มผลผลิตและบำรุงดินไปพร้อมๆกัน ถือเป็นแนวทางแห่งอนาคตอย่างแท้จริง
ถ้าจะให้สรุปประเด็นสำคัญที่เราได้เรียนรู้กันในวันนี้ ก็คือ หนึ่ง. อาหารพืชมีมากกว่าแค่ เอ็น พี เค แต่มันคือความสมดุลของธาตุอาหารที่จำเป็นถึง สิบเจ็ด ชนิด สอง. ค่า pH ของดินเปรียบเสมือนผู้รักษาประตู ที่จะเปิดหรือปิดโอกาสให้พืชได้กินอาหารเหล่านั้น
สาม. การให้อาหารพืชให้ดีที่สุดต้องยึดหลัก สี่ ถูก หรือ สี่ อาร์ คือใช้ชนิดที่ถูก ในอัตราที่ถูก ในเวลาที่ถูก และใส่ในตำแหน่งที่ถูก และสุดท้าย อนาคตของการบำรุงพืชอาจจะไม่ได้อยู่ที่การใช้สารเคมีที่แรงขึ้นเรื่อยๆ แต่อยู่ที่การใช้ตัวช่วยที่ชาญฉลาดขึ้น อย่างปุ๋ยชีวภาพและสารกระตุ้นชีวภาพ ที่ทำงานร่วมกับระบบธรรมชาติของพืชและดินค่ะ
เป็นการเดินทางเข้าสู่โลกของสารอาหารพืชที่เปิดโลกทัศน์มากๆครับ จากเรื่องใบเหลืองเล็กๆ น้อยๆ ไปจนถึงนวัตกรรมสาหร่ายอัดเม็ด ที่ทำงานร่วมกับจุลินทรีย์ใต้ดิน
ใช่ค่ะ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดที่เราคุยกันวันนี้ ถึงแม้จะเน้นเรื่องสิ่งที่เราเติมลงไปในดินเป็นหลัก แต่ในขณะเดียวกันมันก็ชี้ให้เราเห็นถึงความซับซ้อนและชีวิตอันน่าทึ่งที่อยู่ในดิน ซึ่งเป็นระบบนิเวศในตัวของมันเอง นี่ทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดทิ้งท้ายไว้นะคะว่า ในอนาคตของการทำเกษตร หรือแม้แต่การปลูกต้นไม้ที่บ้าน เราควรจะเปลี่ยนจุดสนใจจากการให้อาหารพืช ไปสู่การให้อาหารดิน แล้วปล่อยให้ระบบนิเวศในดินที่สมบูรณ์แข็งแรงนั้นทำหน้าที่ดูแลพืชของเราเองจะเป็นไปได้หรือไม่คะ